กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pah&Phame Channel วันนี้เราอยากจะนำเสนอ Agents ใหม่ของเกม Valorant ที่โคตรจะสุดโต่งกับสกิลที่พลิกโผกลยุทธ์ และแผนการเล่นในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นใน Act หน้าอย่างแน่นอน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่คิดว่าหลายคนที่เป็นแฟนเกม Valorant คงจะพอคาดเดาได้บ้างจากสกิลต่างๆของเขา และนี่คือ Yoru อย่าลืมติดตามเราด้วยการกด subscribe YouTube Channel และยังมีเพจ Facebook รวมถึงบางทีก็มีสตรีมเล่นๆบ้างทาง Twitch ฝากไป follow กันด้วยนะครับ อย่างที่เรารู้กันมาก่อนหน้านี้จากผู้พัฒนาของทาง Riot ที่ว่า agent ใหม่จะเป็น Duelist สาย stealth ไปเก็บ kill บ้าง ซุ่มโจมตีบ้างอะไรบ้าง แต่พอหลังจากหลุดเผยรายละเอียดสกิลของตัวละครนี้ ก็ทำให้ผมคิดว่าสกิลของมันนั้นสามารถเล่นได้หลากหลายมากกว่านั้นอีก มาที่สกิลแรกกันเลยดีกว่า หลายคนอาจจะได้เห็นมันจากด่าน Icebox กันมาแล้ว และคาดเดาว่ามันคือ New Agent นั่นเอง และใช่เลย Yoru จะทำการปล่อยรอยเท้าออกไปข้างหน้าเป็นทางตรง หรือจะวางลูกไฟในทิศทางที่ต้องการไว้เพื่อรอ แล้วกด F เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ เพื่อ activate ให้รอยเท้าเริ่มเดินในภายหลังก็ได้เช่นกัน โดยเราสามารถใช้ได้สูงสุด 2 ครั้ง ซึ่งความสามารถของสกิลนี้คือ การสร้างเสียงเท้าเพื่อหลอกล่อทำให้ศัตรูคิดว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้น และยิ่งไปกว่านั้นรอยเท้าสามารถผ่านเข้าไปในประตู teleport และสร้างเสียง teleport ปกติเหมือนกับมีใครสักคนได้ผ่านประตู teleport นั้นมา แล้วมันจะสร้างความสับสนไม่มากก็น้อยให้กับแผนการเล่นของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแน่นอน ด้วยสกิลสร้างรอยเท้านี้เสียงหลอกล่อคงจะทำให้คุณสับสนได้อย่างมาก เพราะอาจจะทำให้คุณหลอนไปเองว่ามีศัตรูรอบตัวคุณ หรืออยู่ข้างหลังคุณ ด้านซ้ายหรือด้านขวา คุณคงจะหันเพื่อเล็งไปในทิศทางนั้น แต่ไม่ใช่ จริงๆ แล้วเขาอาจจะรอและพร้อมที่จะจัดการคุณไปในทิศทางที่เขาต้องการก็ได้ ที่สำคัญเลยเมื่อผมลองคิดว่าความสามารถนี้ของโยรุสามารถ combo กับอะไรได้บ้าง และแก้ทางได้แบบไหน คงต้องรอดูคนเล่นกันจริงๆต่อไป แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย ลองคิดภาพด่านบายที่มีโอเมนหลอกวาร์ปเข้าประตู teleport 2ครั้ง กับรอยเท้าของโยรุ2ครั้ง เราคงสับสนและสื่อสารกับเพื่อนกันมั่วแน่ๆเลย <laughs> มาต่อกันที่สกิลต่อไปของ Yoru เราคงได้พูดถึงกันมากเลยทีเดียวและใช่ มันคือ Flash อีกแล้วเหรอ รอบนี้เรามี Duelist ที่มี Flash เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ก็นะ มันก็จำเป็นสำหรับ Duelist ใช่ไหมล่ะ แต่มันมี 2 ลูกเลยนะ Flash ของ Yoru มีความน่าสนใจคือ เมื่อเราโยนไปมันสามารถเด้งและชิ่งได้ ซึ่งจาก footage นี้ทำให้ผมไม่แน่ใจว่า ถ้ามีพื้นหรือกำแพงที่ใกล้กันมากๆ มันจะสามารถชิ่งได้กี่ครั้ง เพราะเมื่อเราโยนชิ่งกับสิ่งใดแล้วหนึ่งครั้ง ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมาแฟลชก็จะทำงานทันที และแน่นอนว่าหากโยนไปไกลๆ โดยไม่กระทบสิ่งใดเลยกลางอากาศแฟลชก็จะสลายและไม่ทำงาน เราสามารถใช้งานแฟลชนี้ได้หลากหลายมาก ไม่ว่าคุณจะรออยู่ในพื้นที่แคบๆ เมื่อศัตรูมา ก็โยนมันออกไปเด้งข้างนอกเพื่อปาดศัตรูอย่างง่ายดายก็ดี หรือจริงๆ แล้วคุณสามารถเล่นได้อย่างดุดันโดยการโยนมันไปด้านบนเพื่อแฟลชศัตรูอย่างหน้าต่างเล็กๆ ที่ B ด่าน Ascent ให้มันเด้งลงมานั่นเอง ทั้งนี้ผมคิดว่ามันเป็นแฟลชที่สามารถใช้ในระยะใกล้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเลยล่ะ ประมาณว่าคุณเคลื่อนที่อยู่แล้วมีบางคนอย่าง Phoenix flash คุณหลบไปข้างหลัง cover และโยนแฟลชลงพื้นหรือเด้งกำแพงคืน มันคงเป็นการเคาน์เตอร์ที่โคตรเท่เลยอะว่าไหม และถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าฤทธิ์ของมันมีมากขนาดไหน จนกว่าจะได้เห็นกับตา แต่ผมก็เชื่อว่ามันมีอีกหลายวิธีที่ผู้เล่นสามารถใช้ได้อย่างแตกต่าง และสร้างสรรค์สกิลนี้ได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่สกิลที่จะไม่พูดถึงไม่ได้อีกหนึ่งสกิล เพราะมันคือสกิล C ที่เป็นสกิลติดตัวโดยไม่ต้องซื้อ แต่สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และมันมีความสามารถในการวาร์ปที่ใครเห็นแล้วต้องร้อง what the fuck กันเลยทีเดียว สกิลนี้คุณสามารถปล่อยลูกแก้วไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงในทิศทางที่คุณต้องการวาร์ปและดูเหมือนเราจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเมื่อถือมีดอยู่หลังจากนั้น และเมื่อกดสกิลอีกครั้งหนึ่งคุณจะวาร์ปไปที่ตำแหน่งที่ลูกแก้วเคลื่อนที่ไปอยู่ตรงจุดที่มันสิ้นสุดณเวลานั้นภายในเสี้ยววินาที และคุณยังสามารถวางลูกแก้วไว้กับที่นิ่งๆได้ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามแต่ คุณก็สามารถวาร์ปกลับมายังตำแหน่งที่วางลูกแก้วไว้ได้เสมอ เมื่อคุณใช้สกิลคุณจะเห็นแท่งเล็กๆที่อยู่เหนือรูปสกิล หรือลองดูจากภาพวิดีโอนี้ดูก็ได้ และมันแม่งโคตรจะนานเลยอ่ะ คุณสามารถเล่นดุดันได้เหมือนกับฟีนิกซ์ที่ใช้ Ultimate สร้างโอกาสเข้าบุกโจมตี แล้วค่อยวาร์ปกลับมาก็ยังได้ และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสกิลนี้โคตรบ้าและมีพลังอย่างมาก ถ้าคุณนึกไม่ออกลองคิดดูว่า คุณดูรอบๆพื้นที่ที่คุณต้องการไป แล้วมองเห็นศัตรู จากนั้นก็ปล่อยลูกแก้วไปทางนึง แล้วคุณเดินไปอีกทางนึงหลอกล่อเพื่อจัดการกับศัตรู พอศัตรูหันไปทางที่คุณเดินไป คุณก็วาร์ปไปทางที่ลูกแก้วคุณอยู่ และเก็บ kill ซะ ด้วยความสามารถนี้และการใช้งานได้หลากหลายนั้นมันช่างน่ากลัวมากๆ เพราะมันโคตรจะ OP มากๆ หมายถึง การวาร์ปนี้มันเหมือนกับว่า เวลาคุณป้องกันแล้วคุณอยู่ในมุมเริ่มต้นที่คุณเลือก และสามารถปะทะกับศัตรูที่บุกมาได้ครั้งหนึ่ง แต่แล้วคุณก็วาร์ปเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งการยืนไปยังอีกมุมหนึ่ง ลองคิดดูว่าถ้าหากผู้เล่นที่เริ่มชำนาญกับการใช้สกิลแล้วก็ มันคงยากที่เราจะรู้จริงๆว่าเขาอยู่ที่ไหนและกำลังจะทำอะไร และแล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายที่อาจจะเรียกได้ว่ามันบ้ามากๆและมันคือ ultimate ของเขาโยรุ โยรุจะคว้าหน้ากากออกจากมิติมาใส่ เพื่อให้ร่างกายเข้าไปสู่มิติที่ทำให้คุณอยู่ในสถานะล่องหนและเป็นอมตะ เหมือนกับตอนเรน่าใช้ ultimate และเมื่อเธอ kill ได้ก็คว้าสกิลล่องหนและเป็นอมตะนั่นแหละ แต่มีจุดแตกต่างที่สำคัญและคุณจำเป็นต้องรู้ โดยเฉพาะอย่างแรก คุณแค่กดใช้ ultimate ได้เลย หลังจากนั้นก็จะล่องหนและเป็นอมตะ อีกทั้งยังเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นคุณสามารถใช้เพื่อทำการ rush หรือ counter บาซูก้าของเรส หรือจะกรณีใดก็ตามแต่ แม้กระทั่งใช้ตอนที่คุณอยู่ท่ามกลางอันตรายมากๆ ก็สามารถ reposition และออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้เช่นกัน แน่นอนว่าคุณสามารถออกจากสถานะล่องหนและอมตะเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ เพียงแต่จะมีช่วงเวลาที่delay นิดหน่อยกว่าคุณจะเริ่มยิงได้นะ ดังนั้นมันง่ายต่อการใช้เพื่อ reposition ออกจากพื้นที่ศัตรูได้อย่างดีเลยล่ะ เพราะว่าศัตรูนั้นยังคงได้ยินเสียงเท้าของคุณอยู่นั่นเอง และมีข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมจากการแปลภาษารัสเซีย หรืออันที่จริงผมแปลอังกฤษจากวิดีโอ reference ที่ผมดูมาอีกที เขาพูดถึงว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนพอเพราะแปลภาษารัสเซียไม่สมบูรณ์นัก แต่จากสิ่งที่รู้แน่ชัดก็คือศัตรูได้ยินเสียงเท้าเราอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเพราะศัตรูไม่สามารถมองได้อย่างชัดเจนว่าเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด เราจึงสามารถใช้สกิลอื่นๆ อย่างสกิลปล่อยรอยเท้าปลอม ออกไปเพื่อหลอกล่อ จากนั้นโยนแฟลชลอยออกไป และใช้ช่วงเวลานั้นล่องหนไปหาศัตรูทันที เมื่อมันกระทบกับกำแพงเกิดแสงสว่างวาบ คุณอาจจะปรากฏอยู่ข้างๆศัตรูและ ปั้ง สังหารศัตรูได้ในทันที มันคงมีกลยุทธ์เป็นล้านรูปแบบในหลาย ๆ สถานการณ์ที่คุณคิดจะใช้มัน และอาจจะสร้างสรรค์combo สกิลของคุณได้อย่างแน่นอน จริง ๆสำหรับผมแล้ว ผมรอคอยที่จะได้เห็นตัวตนของ agent รายนี้อย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว ด้วยความที่มีคำใบ้เกี่ยวกับความเป็นญี่ปุ่นก็ดี หรือซามูไรก็ดีทำให้ผมสนใจอย่างมาก ถึงขั้นเชื่อในข้อมูลปลอมๆบางอย่างที่คนทำออกมาเลยเหมือนกัน พอได้เห็นรูปลักษณ์และสกิลที่หลุดข้อมูลและเปิดเผยออกมาแล้วนั้น หลายคนคงไม่ต่างจากผมที่คิดว่าโยรุเป็น duelist ที่โคตรเท่และน่าสนใจเอามากๆ แต่ละสกิลต่างๆของเขาจะสร้างกลยุทธ์ และรูปแบบการเล่นผสานร่วมกับทีมได้มากมายให้เราได้เห็นอย่างแน่นอน เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสกิลของเขานั้นดู OP เอามากๆ และภายใต้ความสามารถของสกิลเหล่านี้คงทำให้ผมเกลียด agent ตัวนี้พอๆกับชอบเลยแหละ และแน่นอนว่าคุณคงต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับแฟลชของ agent ที่มีถึง 5 ตัวแล้วได้แก่ Phoenix Breach Reyna Skye และ agent ใหม่ตัวนี้ยังไม่รวม Blind ของ Omen นะ หากคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับโยรุ agent ใหม่ตัวนี้ ก็สามารถพูดคุยกันได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกด Like และแชร์คลิปนี้ ที่สำคัญฝากกด Subscribe ให้กับเรา เผื่อวันหน้าจะมีคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจให้คุณได้ติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบ และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันไม่มากก็น้อย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผม Phame นะครับ เจอกัน